กิ้วกิ้วครับผมสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม กลับมาอีกแล้วดันแรง100 ตานะฮะ EP ที่ 5 ตาที่ 21 นะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค วันนี้เราจะมาดันแรง100 ตากันนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย วันนี้พี่ต้องขึ้นไดมอนด์ให้ได้
Whoa. Yeah, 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 whoa, oh, oh. สบายดี
แย่แล้วครับทุกคน รู้สึกว่าเน็ตพี่จะปิง คนด้วยดิโห เน็ตขึ้น100กว่าเลย ตานี้เราต้องลบแน่ๆเลย จะยิงคนตายไหมเนี่ย โอ้โห เน็ตดูเน็ตสิครับทุกคน เราต้องสู้เขาให้ได้ เจ้าหนูขอตังค์เติมเน็ตหน่อย เจ้าหนูต้องให้กำลังใจพี่เยอะๆนะคะ โอ้โห ดูเน็ตสิ เจ้าหนูดู ทำไมเนี่ย ทำไมเน็ตเขาเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เน็ตเขานะ เน็ตพี่เนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้โห แล้วดันลงวงฟ้าด้วยสิประเด็น ยิงยิง ตาแรกของเกมครับผม มาดูกันว่ามันจะบวกเท่าไหร่ฮะ -20 เลย เจ้าหนูมาดูตาที่ 22 กันเลยนะคะ ตานี้พี่ก็จะไปลงวงฟ้าเช่นเคยนะครับผม เจ้าหนูตอนนี้พี่อยู่วงฟ้าแล้วนะคะ พี่เห็นมีคนลงตั้งหลายคนด้วย พี่ว่าพี่ต้องตายแน่ๆเลย ขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ นี่ไงฮะ เขายิงอะไรอ่ะ เขายิงอะไรอ่ะ ต้องไปแอบดูซะแล้ว เขายิงอะไรก่อน เรียบร้อย เอ้ย เจ้าหนู พี่ก็ฟาร์มมาพอสมควรแล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่จะออกจากวงฟ้าเลยเฮ้ยกระเป๋า3อยู่นี่เอง หาตั้งนานเมื่อกี้ ตอนนี้ของพี่ฟูแล้วนะ M4Z กับซองควง ตอนนี้นะครับผมทั้งแมปเหลือ 13 คนแล้ว เรามาต่อกันเลย มาดูกันว่าตอนนี้เราจะได้ที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้พี่เพิ่งได้ไป1คิวเอง พี่ปล่อยโดรนไปด้วย หวังว่าคงจะเห็นศัตรูสัก 2-3 คนนะฮะ เหลือ11คนแล้ว เขาไปอยู่ไหนกันนะ ข้างล่างสะพานนี้เปล่า น่าจะไม่ใช่ แต่พี่มีพลังวิเศษนะเจ้าหนูพี่สัมผัสได้ว่าแถวนี้มีคนนะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอเคตอนนี้ทั้งแมปเหลือ8คนเองเฮ้ยนี่ไงคน เจ้าตัวเล็ก ออกมาให้พี่ยิงซะดีๆ โอ้โหยังไม่โดนเลย อะไรเนี่ยต้องวิ่งอ้อมซะแล้ว เดี๋ยวพี่จะวิ่งอ้อมเข้าบ้านเขาเลย มาดูแล้วกันว่าพี่จะวิ่งอ้อมสำเร็จหรือเปล่า ตอนนี้อยู่บ้านเขาแล้วนะ เขาน่าจะอยู่ข้างบนนะ เฮ้ยลุ้นมากฮะทุกคน เจ้าตัวเล็ก อยู่นี่อยู่นี่ยิงดิยิงดิยิงดิ โอ้ยโอ้โหโดนนัดเดียว โอ้โหไม่โดนเลย โอ้โห เจ้าตัวเล็กคนนี้เล่นเก่งนะโอ้โหยิงไม่โดนเลย โอ้โหดูเกือบตายฮะ เฮ้ยคนนี้เล่นเก่งมากนะ เจ้าหนูต้องให้กำลังใจพี่ด้วยนะ เจ้าหนูพี่จะตายแล้ว เจ้าหนู มาช่วยพี่ปั๊มยาหน่อยเร็ว โอ้โหโดนนัดหนึ่ง เอา เรียบร้อยเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้บวก ประมาณสัก43นะครับผม มาดูตาที่23กันครับผมไม่เข็ดครับจะลงวังฟ้า เราจะลงวังฟ้าตลอดเลย ถึงเราจะ ลงแรงแต่เราก็จะไม่กลัว เจ้าหนูตอนนี้พี่อยู่ที่วงฟ้าแล้วนะครับ โอเคเกาะ3เฮ้ย เกาะ3ฮะ โอ้พี่ วิ่งมาก็ไม่ได้เกาะอีก เจอคนอีก โอเคสวย จะมายิงพี่เหรอเจ้าตัวเล็ก เอา M79 ไป ไม่โดนฮะ เอาเป็นกล่องแล้วเจ้าตัวเล็กใครยิงเจ้าตัวเล็กเนี่ย ก็ถือว่าสมน้ำหน้าละกันมายิงพี่ก่อนทำไม คนที่ยิงน่าจะอยู่แถวนี้นะ ไม่โผล่เลยนะ ไม่รอดแน่เจ้าตัวเล็กนี่บอกแล้ว ว่าหนูก็ต้องไม่รอดแน่ โอเคตอนนี้พี่ได้มา1คิวแล้วเจ้าหนูขอบคุณเจ้าหนูที่ให้กำลังใจพี่นะครับ เจ้าหนูพี่ตั้งกับระเบิดไว้ที่วงฟ้าเมื่อกี้ มีคนเหยียบกับระเบิดพี่เฉยเลยพี่ว่าเขาต้องวิ่งมาตรงสะพานนี้แน่นอนเดี๋ยวเราจะไปดักสะพานกันนะครับผมว่าไหมเจ้าหนูเขาต้องวิ่งมาตรงสะพานแน่เลยเอ้า เขาโหนสลิงมาเหรอ เดี๋ยวรู้กันเจ้าตัวเล็กเจ้าเปิดผิดคนแล้ว พี่คือโนหนึ่งในการเล่นฟาร์มาสของแต่งเลยนะ กล้าวัดกับพี่เป้า ต้องแปลงร่างเป็นลิงฮะ เขาโผล่มาเราจะวัดกับเขาเลยเพราะปืนเราแรงกว่าอยู่แล้ว เรียบร้อย พูดไม่ทันขาดคำเลย ตอนนี้คนทั้งแบบเหลือแค่21คนเอง เรามาดูกันนะว่าตอนนี้พี่จะได้ที่1เอาเป้า พี่ว่าต้องมีคนอยู่นอกวงแน่เลยเพราะตอนนี้วง3แล้วนะ ต้องมีคนกำลังที่จะวิ่งเข้าวงมาเหมือนพี่แน่เลยนี่ไง เรียบร้อย เฮ้ยเจ้าตัวเล็กเจ้าบังอาจยิงพี่ พี่แค่จะมาวิ่งเก็บของนะพี่ไม่ใช่มาดักวงเรา เราต้อง โดนพี่ฆ่าซะ นี่ โอ้โหตั้งไอวอลได้ฮะ โอ้ยข้างบนมีอีก เฮ้ยเกือบไป แย่แล้วเราจะโดนทั้งหน้าทั้งหลังไม่ได้นะ เอาไงดีฮะทุกคนเอายังไงดีเจ้าหนู ช่วยพี่คิดหน่อยเอายังไงดีคะ เจ้าหนูบอกว่าให้พี่วิ่ง ฉีกออกไปทางซ้ายใช่ไหม ไม่สิหรือว่าฉีกออกไปทางขวาดี เกือบตายฮะ เราหนีก่อนเลยแล้วกันวิ่งข้างหลังก็มี ข้างหลังยังไม่ตายวงอีกเหรอ โอ้โห เราหนีก่อนฮะปล่อยให้เขายิงกันไป อย่ายิงพี่นะนี่ไง ทำไมยิงแต่พี่เรา เดี๋ยวพี่จะตั้งกับระเบิดไปตรงนี้แล้วกันเผื่อเขาจะวิ่งมาโดนกับระเบิดพี่นะนี่ IQ 200 ไปดิ รับรองว่าโดนกับระเบิดพี่แน่ วิ่งมาดิวิ่งมาดิ โดนไหม โอ้โหไม่โดนเลย เอ้า2 นัดเต็มๆ เจ้าหนู เก่งเหรอ เก่งเหรอฮะเรา เก่งเหรอเก่งเหรอต้องตายแน่ โอ้โหวิ่ง <laughs> ยิงว่าว นี่เรียบร้อยตายซะ เขินเลยเมื่อกี้ยิงว่าว2นัดเลย ตอนนี้พี่ได้4คิวแล้วนะครับผม คนเหลือ8คนนะ โอเคเดี๋ยวเราไป ไล่ฆ่ากันต่อเลย ตอนนี้พี่ได้ทำการซื้อไอวอลมาแล้ว แล้วก็ซื้อโดรนมาด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดจุดทั้งหมดเลย มาดูกันฮะ7คนที่เหลือเขาอยู่ไหนกันมั่ง ข้างบนแล้ว1อุ้ยข้างบน2ตัวเลย งั้นเราจะวิ่งไปทางขวาวิ่งอ้อมไปยิงข้างหลังเขา เรียบร้อยแผนนี้ได้ผลครับผมนี่พี่อุตส่าห์วิ่งอ้อมขวามาเลยนะ ยืนมืออะไร เรียบร้อยได้1คิวแล้วตอนนี้พี่ได้6คิวแล้วนะตอนนี้พี่ต้องบวกเยอะแน่ๆเลย ตอนนี้ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็คือเจ้ามอไซค์ฮะพี่เห็นมอไซค์ด้วย นี่ไงฮะมาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน นั่นคือศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของพี่นะคะเจ้าหนู คิดว่าพี่จะโค่นเจ้ามอไซค์ตัวนี้ได้ไหม จะเรียกเขาว่าเจ้ามอไซค์แล้วกัน เจ้าหนูเป็นกำลังใจพี่นิดนึงนะฮะเจ้าหนู ตอนนี้ไอวอลพี่16ลูกเลยนะ พี่จะเป็นโนหนึ่งในการเล่นฟาร์มาร์ให้ได้ทุกคนอัดวิดีโอลง TikTok ได้เลยนะเพราะว่าพี่กรณ์คือโนหนึ่งในการเล่นฟาร์มาร์ มีมอไซค์ลงแล้ว มอไซค์ลงแล้วอุ้ยปืนอะไรอ่ะ อุ้ย M4Z นี่เองโหว่าแล้ว ตานี้พี่บวกไปประมาณ56นะครับผม ตานี้ GM เขาอัปเดตแมปมาใหม่นะทุกคนดูดิ เปลี่ยนใหม่หมดเลยถือว่าตานี้พี่จะมารีวิวด้วยละกัน เกียวเกียวตามสไตล์ครับผมเราต้องลงวงฟ้าใช่ไหมคอนเซปต์เราจะลงวงฟ้าตลอดเลย โอเคตอนนี้พี่อยู่วงฟ้าแล้วนะคะเจ้าหนู วงฟ้าอยู่ที่คาตูนะฮะคาตู ตอนนี้พี่ได้ MP40 มาแล้ว เฮ้ย ใช้ความเงียบไว้เจ้าหนู อย่าพูดนะ เรียบร้อย เอาวิชาความเงียบของเจ้าหนูนี่เองถึงทำให้พี่ฆ่าคนนี้ได้เจ้าหนูตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว แปะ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 นี่ จบแล้วโอเค ได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้แปะแปะแปะเลย เจ้าหนูใช้วิชาความเงียบไว้ ปัง โอ้โห2 นัดไม่ตาย ใช้วิชาความเงียบไว้ โอ้โห ดักไอ้วอร์ดได้ทันนะคนนี้ เขาหนีได้แน่เลย โอ้ไปไหนแล้ว โอ้โหใช้วิชาความเงียบ กับเจ้าหนูแล้วนะ เขาหนีไปได้เลย โอเค เขาน่าจะอยู่แถวนี้นะ เขาน่าจะไปไหนไม่ได้ไกล เฮ้ย นี่ไง โอเค เจ้าหนู อย่างน้อยตามเมื่อกี้เราก็บวกอยู่นะ บวกไป26นะ เจ้าหนู เดี๋ยวเราจะไปวงฟ้ากันนะคะ วงฟ้าอยู่ข้างหน้าเราเอง แต่พี่เห็นคนฮะ เจ้าหนู ใช้วิชาความเงียบไว้ หัวแตก เรียบร้อย น่าจะไม่รอดแล้ว นี่ พอวิชาความเงียบของเจ้าหนูนี่เอง ทำให้พี่ฆ่าคนได้อีกแล้ว เฮ้ย ปืนใหม่ครับ เจ้าหนู ลองเล่นดูละกัน เฮ้ย ยิงรัวด้วย โอเค ตอนนี้ทั้งแมตช์เหลือ 18 คนนะครับผม พี่เพิ่งได้มา1คิวเอง มีคนอยู่ข้างหน้าพี่ด้วย แต่พี่จะใช้วิชาความเงียบไว้ เรียบร้อย ได้มาแล้วอีก1คิวนะครับ เฮ้ย มีคนยิงพี่ ไม่ให้ฟาร์มของอะไรได้ไง เอาไม่ตั้งไอ้วอลล่ะ เอาได้อีก1คิวเฉยเลย ทำไมเขาไม่ยอมตั้งไอ้วอลนะ เดี๋ยวเราไปดูศพกันฮะ มีไอ้วอลให้เปล่า นี่ไงฮะ มีด้วย ทำไมคนเมื่อกี้ไม่ยอมตั้งไอ้วอลนะ มีวงบีบแล้วฮะทุกคน ไม่ดูแล้วของ ตอนนี้ไอ้วอลพี่ก็12ลูกเลยนะ ก็เยอะมากเลย เดี๋ยวอยากพี่ได้ A4Z มาด้วย ตอนนี้พี่ต้องได้ที่1แน่ๆเลย เจ้าหนูเชื่อพี่ไหมคะ ตอนนี้วง4แล้วนะ เรารีบเข้าวง4เลยแล้วกัน เพราะหมอกบีบแรงมากนะ วง4เนี่ย เข้าทีละ7เลยนะ เดี๋ยวเปล่า ตอนนี้เหลือ13คนนะครับผม พี่เพิ่งได้มา3คิวเอง ตอนนี้เหรียญพี่ก็เยอะนะ พี่อยากได้แบบว่าเกาะ4หน่อยฮะ จะได้ทนทนหน่อย ทำไมข้างหน้ามีไอวอลเพียบเลย เรียบร้อยได้มาแล้วอีก1คิว ไปหลอยเจ้าตัวเล็กมานะ เจ้าตัวเล็กเขาต้องโกรธพี่แน่เลย นี่ไงฮะเจ้าตัวเล็กเขาโกรธพี่แล้วพี่ไม่น่าไปหลอยเขาเลย พี่ขอโทษเจ้าตัวเล็ก เราคุยกันดีๆได้ไหมไม่น่าจะได้แล้วฮะ โอ้โหดันมาขนาดนี้ มาสิ เรียบร้อยบอกว่าคุยกันดีๆไง โอเคครับผม ตอนนี้ พี่ก็ได้ของมาเยอะพอสมควรนะ เหลืออยู่9คนอุ้ยนี่ไงก่อ4ได้แล้วเราไม่ต้องซื้อเลย ซื้อโดรนละกัน ซื้อโดรนให้หมดเลย เหรียญมีเท่าไหร่ซื้อให้หมด โอเค เจ้าหนูช่วยพี่ด้วยพี่ใช้วิชาความเงียบไม่ได้แล้ว เพราะเขาดักวงพี่แล้วนี่ไงคนที่ดักวงพี่ เขา พี่ลืมไปว่าเขาก็อยู่นอกวงเหมือนพี่นะ พี่จะไม่กลัวเขาแล้วเรียบร้อย โอ้โห คิดว่าอยู่ในวงนะ พี่ข้างบนก็มีตัวนะครับผม โอเค ตอนนี้พี่ได้ทั้งหมด6คิวแล้วนะครับผม พี่จะไปฆ่าคนที่อยู่ในห้องน้ำฮะ เจ้าหนูให้กำลังใจพี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะแปลงร่างเป็นลิงก่อนนะแล้วพี่ก็จะตั้งไอวอลไม่ให้เขาออกมานะ ดูทุกคนดู รับรองว่าตัวนี้เราจะกินแบบง่ายๆเลย กินแบบไม่ต้องปอกเปลือกเลย เจ้าตัวเล็ก โอ้โหไม่ตายเหรอเจ้าตัวเล็กจะตายด้วยระเบิดใช่ไหม ได้ โอเค เอาไปกิน เรียบร้อย ตอนนี้พี่ได้มา7คิวแล้วนะ วีตานี้พี่ต้องบวกเยอะแน่เลย ตานี้พี่ต้องขึ้นไดมอนด์1แน่ โอเค พี่ว่าพี่ต้องออกดีกว่าฮะเดี๋ยวเขาเล่น <laughs> เดี๋ยวเขาปาระเบิดเข้ามาเดี๋ยวเราจะตายเหมือนเขา โอเค ตอนนี้ฮะพี่มาเช็คข้างหลังแล้วนะตอนนี้เหลือ3คนเองเหรอ นี่ฮะบนหิน1ตัว ข้างหน้าเรา1ตัวนะ ทำไมคานช้าจังอะทำไมแปลงร่างเป็นลิงแล้วเดินช้าจัง เอ้าไม่เห็น เอ้าอยู่ข้างหน้านี่เอง เขาต้องเอาระเบิดไปกิน เราจะปาระเบิดรัวๆเลย หุย เกือบตาย โอ้ยแย่แล้วฮะทุกคนวงบีบแล้ว ตายวงแน่ โอ้โห โอเคครับเจ้าหนูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจ้าหนูค่อยมาดูพี่ใน EP ที่ 6 นะ โอเค EP นี้พี่ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ